สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับ เจ้าของผลิตภัณฑ์นะสินค้าบริการท่านใดต้องการเขาเรียกว่าลงโฆษณากับทางช่องก็ติดต่อมาได้นะครับก็เบอร์ข้างล่าง ข้างใต้นี้ นะแล้วก็สำหรับผู้ที่ชอบ นะสายบู๊สายลุย นะเขาเรียกว่า สำหรับคนที่ชอบสนุก นะ ก็มีกลุ่มไลน์จั๋งหนับ วี ไอ พี นะมาให้บริการท่านนะครับก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับลิงก์แอดไลน์อยู่ทางด้านล่างนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีกุม ตัวของท่านเองเนี่ยคือพระราหูนะดาวพระราหูย้ายเมื่อสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ายเข้ามาเนี่ย เข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยเป็นภพที่สี่ นะ ตัวของท่านเนี่ยจะต้องมีการเรียกว่าตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นมาเนี่ย ต่อจากนี้ไปเลยอีกหนึ่งปีครึ่งหรือสิบแปดเดือน ตัวท่านนี่ต้องเกี่ยวพันกับเรื่องของบ้าน ที่อยู่อาศัย นะครับ ถามว่าเสียหายไหมไม่ไม่ได้เสียหายเหมือนราศีอื่นคือราศีอื่นเนี่ยราหูอยู่เรือนไหนทำลายเรือนนั้นถ้าเข้าเรือนดีก็เสียถ้าเข้าเรือนเสียกลับดีแต่ตัวของลัคนาราศีกุมเนี่ยภพพันธุเป็นภพที่ดีนะ ฉะนั้นถ้าอ่านแบบพื้นฐานก็ต้องบอกว่าราหูเข้าไปทำให้บ้านเรือนมีปัญหา ถามว่ามันต้องมีความมีปัญหามีวุ่นวายไหมมันก็มีบ้าง แต่มีแล้วเป็นไงมันมีแล้วดีใครที่ยังไม่ได้มีทรัพย์สินสมบัติในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสครับ มีโอกาส เพียงแต่ว่ามันจะวุ่นวาย โอกาสที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้แบบ โชคใหญ่ประเภทแบบมีคนมาซื้อบ้านให้ยกบ้านให้หรืออะไรลักษณะนี้แต่มันมีลักษณะว่ามีช่องทางในการที่จะเขาเรียกว่าได้ อสังหาในราคาที่ถูกหรือราคาที่เราจับต้องได้ เนี่ยหนึ่งปีครึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปนะ มีจังหวะที่ดีในเรื่องนี้ นะครับแต่ถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเพราะยังไงซะราหูเนี่ย ก็เข้าเข้าภพพันธุเนี่ยมันต้องต้องมีก็คือคุณจะวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้ เรียกว่าต้องติดต่อในหน้าติดต่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยต่างๆนานาโบรกเกอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็วุ่นวายโทรเช็ค เทียบราคาอะไรอย่างเงี้ยแต่ มันมีจังหวะในเรื่องของ สิ่งที่จะได้มานะครอบครองถือว่าใช้ได้ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีคือเจ้าเรือนการเงินเนี่ยยังอยู่ในภพลาภะ อยู่ยาวไปจนถึงพฤศจิกานะครับกลางพฤศจิกางั้นจังหวะการเงินของท่านเนี่ย มันโอเคอยู่ การเงินเริ่มเดินหน้า นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในภพลาภะอันนี้โอ้โหเป็นจังหวะที่ ชัดเจน ยังไงก็ต้องอ่านว่าดี นะครับถึงแม้ว่าจะมีดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรมาร่วมก็ตามเสาร์มาจากภพวินาศแต่ยังไงซะ ดาวการเงินอยู่ในภพลาภะและเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยคือดาวพระพฤหัสเนี่ย ฉะนั้นไม่มีเสียหาย อ่าไม่มีเสียหาย การเงินดีมีโอกาสในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ทีนี้ ดาวเจ้าเรือนกัมมะ ก็คือดาวพระอังคารวันที่เก้าตุลาคมโคจรพักถอยหลังจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนมาอยู่ในภพการเงิน งาน สหัชชะคือเพื่อนฝูง เข้ามาสู่ภพกดุมภะคือการเงินนั่นหมายความว่าเพื่อนฝูงจะแนะนำงานแนะนำ จ็อบ แนะนำเขาเรียกว่า รายได้พิเศษมาให้ท่าน อาจจะไม่ใช่เพื่อนอาจจะเป็นคนรู้จักหรือตัวท่านเองอาจจะต้องเดินทางไปหาสิ่งเหล่านี้ นะแต่ส่วนใหญ่มันจะมีโอกาสที่ดีไงก็คือจังหวะว่ามีโชคมีอะไรที่มันสามารถที่จะดึง ทำให้เกิดการเงินที่ดีได้ อ่าเพราะอะไรการงาน เข้าสู่ภพการเงิน ทำงานแล้วได้เงิน สหัชชะมาสู่ภพการเงินเดินทางแล้วได้เงิน หรือหมายถึงเพื่อนฝูงแนะนำ แนะนำงานแนะนำเขาเรียกว่ารายได้พิเศษให้หรืออาจจะบางคนอาจจะได้งานใหม่จากเพื่อน หรืออาจจะต้องเดินทางไปรับงานรับหน้าที่รับตำแหน่งใหม่ก็มีจังหวะที่ดี ยังไงซะดาวพฤหัส ก็เข้าสู่จุดที่ดี นะและที่สำคัญพระราหูเนี่ย ตัวของท่านเองย้ายไง ย้ายจากภพปุตตะยะเข้าสู่ภพ พันธุพันธุก็แปลว่ามั่นคงแปลว่าอสังหา บางคนอาจจะไม่ได้บ้านใหม่แต่อาจจะได้ที่ทำงานใหม่ ข้าราชการย้ายไปตำแหน่งสูงขึ้นอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรสวัสดิการในเรื่องของบ้านพัก ในเรื่องของ หรือแม้แต่เอกชนก็ตามอาจจะมีตรงเนี้ยได้บ้านใหม่ได้รถใหม่เป็นสวัสดิการอะไรตรงเนี้ยได้ นะมีจังหวะที่ดีนะแล้วก็เปลี่ยนแปลง ค่อนข้างโอเค ดาวศุกร์ดาวพุธนะ โคจร เข้าสู่ภพมรณะอ่า เมื่อดาวศุกร์ดาวพุธเข้าสู่ภพมรณะ ก็ปลายเดือนครับยี่สิบดาวศุกร์นี่ย้ายเข้ามาวันที่ยี่สิบสี่ตุลา นะครับย้ายเข้ามาวันที่ยี่สิบสี่ตุลาฉะนั้นช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์ยังเล็งลัก ดาวศุกร์เล็งลักนี่ก็ ถามว่าดีไหมไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ร้ายจนเกินไป นะดาวศุกร์อยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้มีตำแหน่งอะไร แต่ เล็งลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่ามีตำแหน่งพินทุบาทก็คือศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวรนิรันดร์ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอย้ายมาเข้าสู่ภพมรณะถามว่าดีไหมมันก็ยังไม่ดีแหละแต่เนื่องด้วยดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรสถิตมาเป็นเกษตรและมหาอุดอยู่ในภพมรณะเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบตุลาตอนแรกต้นเดือนช่วงกันยาเนี่ยดาวพุธเนี่ยผมจำได้ว่าขยับมาราศีตุลแล้วนะนี่คือพุธถอยหลัง พักกลับเข้ามาในวันที่ สิบตุลา นี่ดาวศุกร์เนี่ยโคจรมายี่สิบสี่ตุลาไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าดาวพุธเนี่ย เจ้าเรือนเขาอยู่และเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งมหาอุด พุธศุกร์ เป็นคู่ธาตุน้ำฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของความรักความรู้สึกสักนิดนึง นะ อ่าเรื่องเงินทองเรื่องการงานนี่ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม เงินดีแหละ การงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีมีความชัดเจนในเรื่องของความมั่นคงมากขึ้น แต่อาจจะต้องระวังเรื่องความรักความรู้สึกสักนิด เพราะเนื่องด้วยต้นเดือนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ภพมรณะ นะตั้งแต่วันที่สิบหกกันยาจนถึงวันที่สิบห้าตุลา พอวันที่สิบหกตุลาปุ๊บดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ภพสุภะอันนี้ได้ตำแหน่งดี ได้ตำแหน่งดีแล้วเข้าสู่พระนี่ก็โอเคแล้วนะ ปัตตานีสุภะก็ยังโอเคอาจจะเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าถ้ามีปัญหากันในช่วงนี้ ก็ต้องห่างกันสักพักเพราะอะไรปัตตานิสุภะ ครึ่งเดือนหลังนะตั้งแต่สิบหกตุลานะ ปัตตานิสุภะแปลว่าห่างไกล เดินทาง แต่ในแต่ไม่ใช่เรื่องของเลิกรานะไม่ใช่ลักษณะนั้นจะเป็นลักษณะของต้องต้องห่างกันเพราะว่าเนี่ยมันมีเกณฑ์มีปัญหาตั้งแต่ดาวศุกร์เล็งลัก และดาวศุกร์ตกมรณะด้วย อ่าและดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็ตกมรณะในช่วงแรกด้วย ฉะนั้นพอครึ่งเดือนหลังมันถึงจะดีขึ้น ฉะนั้นครึ่งเดือนแรก จนถึงตั้งแต่ปลายกันยานะจนถึง กลางเดือนตุลา อันนี้ต้องระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะดาวปัตตนิตกมรณะดาวศุกร์เล็งลักนี่มีมีความเขาเรียกว่า จะต้องมี ความขัดแย้งความร้อนใจรู้สึกระแวง อ่าอยู่ๆก็หึงไม่มีสาเหตุอยู่อยู่ๆก็ ระแวงมีเรื่องให้ต้องคิดมากในเรื่องของคู่รักคู่ครอง ต้องระมัดระวังนะต้องระมัดระวังมันก็เป็นไปตามดวงสถานการณ์บางทีมันไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวพอผ่านไปมันก็จะโอเคก็ครึ่งเดือนหลังเท่านั้นแหละ นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะแต่นี้เตือนไว้ล่วงหน้าจะได้รู้จะได้จัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ นะ ไอสิ่งที่เราคิด เนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ นะหรือบางทีเราไม่คิดหรอกฝ่าย คู่รักของเราต่างหากที่คิดคู่ครองของเราต่างหากที่คิด ไม่ได้ทำอะไรเลยนะนะแค่มีแค่มีเขาเรียกว่าเพื่อน โทรมา หรือรับสายหรือพูดคุยอะไรเงี้ยเกิดความเข้าใจผิด อะไรเงี้ยมันก็มีลักษณะของ เนี่ยแหละกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยให้มันเกิดความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นก็ได้ นี่นี่กรณีสำหรับคนที่รักเดียวใจเดียวไม่มีปัญหานะแต่ใครที่เขาเรียกว่ามีซ่อนไว้ มีความลับหรืออะไรไว้จริงๆเนี่ยระวังโดนแฉระวังระวังจับได้ก็เนี่ยก็มีปัญหาแหละตรงเนี้ยสำหรับคนที่เขาเรียกว่า คนที่คิดไม่ซื่อเนี่ยก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะ จะมีปัญหานะสามารถคนที่เขาเรียกว่าอะไรรักเดียวใจเดียวหรือไม่มี พฤติกรรมอะไรไปทางด้านนั้นเนี่ยถามว่ามีไหมมี โดนเหมือนกันแต่เป็นลักษณะของเข้าใจผิดเดี๋ยวก็หาย แต่แต่ไอ้ที่ทำเป็นประจำเนี่ย นะ ก็จะโดนจับได้ก็จะโดนเรียกว่าสะกิดระแคะระคาย ท่านก็ต้องชิ่งให้ดีแล้วกันเพราะว่า ชาวลัคนาราศีกุมต้องยอมรับนะครับเป็นพระราหูนะ ก็มีเรื่องของความมีเงามืดมีมีมุมที่ซ่อนเร้นมีโรคส่วนตัวสูง มีทั้งด้านสว่างด้านมืด แล้วก็แพรวๆเอาง่ายๆนะครับแพรวๆและยิ่งราหูย้ายนี่ยิ่งแหม นะพึบพลับฉับไวกันเลยทีเดียวแหละ นะโดยภาพรวมถือว่าโอเคเดี๋ยวก็จะดีขึ้นผ่านไปนะครับการเงินการงานนี่โดดเด่นทีเดียวแหละชาวลัคนาราศีกุม นะครับ เอ่อ ตั้งแต่กันยาเป็นต้นมาจนถึงตุลาอาจจะต้องแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระบ้างนะครับเนื่องจากดาวเกตเนี่ย กุมลักษ์ในช่วงเดือนกันยายนแล้วพอตุลาคมเนี่ย ดาวเกตก็เข้าสู่ราศีมังกรงั้นก็ต้องระมัดระวังเลย นะ ต้องระมัดระวังเลยเพราะว่า ดาวเกต เป็นดาวเกี่ยวกับวิญญาณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มรักนี่ก็จะทำให้ฝันแปลกๆทำให้มีความรู้สึก จิตใจฟุ้งซ่าน และถ้ายิ่งตกวินาศเนี่ยยิ่งยิ่งต้องระวัง ยิ่งต้องระวังมักจะเกิดเหตุการณ์ไม่ไม่คาดฝัน ก็ทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์ นะ เขาเรียกว่าบูชา พระที่นับถือเทพเจ้าที่นับถือ ให้ดีเพราะเกตพอดาวเกตตกวินาศเนี่ยมันก็จะมีเรื่องแบบเรื่อง accident ไม่คาดฝันนะแต่ไม่ใช่ลักษณะของอุบัติเหตุอะไรนะ เป็นลักษณะเรื่องเอ่อให้ตกอกตกใจ accident ไม่คาดฝันบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ เราจะไม่ตกใจอะไรง่ายๆนะเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆก็ได้รู้สึกว่าแบบเออ เราครองสติของเราอยู่ได้ไม่เกิดเสียหายในดวงชะตาเรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาเพราะดาวพฤหัสดี นะครับ ดาวศุกร์ดาวพุธ ดาวศุกร์ดาวพุธตกมรณะเนี่ยอันนี้ก็ต้องก็ต้องระวังในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความสนุกสนาน เพลิดเพลิน เฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็ ให้พอดี นะให้ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะเอาให้พอดีมันจะส่งผลเรื่องของสุขภาพได้แต่เรื่องของโรคร้ายอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ไม่ได้ขึ้นให้เห็น นะครับยังไงต้องขอขอเขาเรียกว่า ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ โดดเด่นทีเดียวแหละและเรื่องโชคลาภอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะดาวการเงินคือดาวพฤหัสอยู่ในภพลาภะโชคลาภนี่เขาเรียกว่า มีมาเรื่อยๆไม่ขาดสาย นะครับสรุปแล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนตุลาคม ถือว่ายอดเยี่ยม นะครับยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็ อดทน นะครับเดี๋ยวก็จะผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆนานานะจังหวะดีจังหวะอะไรก็ จังหวะดีๆเข้ามาในชีวิตก็ลุยเต็มที่จังหวะที่ต้องต้องถอย ก็เดี๋ยวมาว่ากัน นะครับมาว่ากันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไลน์ แอดจั๋งหนับ วี ไอ พี นะครับ ดังนั้นก็มีอะไรให้ร่วมสนุกมากมายแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ